โอ้โห ลูกนี้สวยเหลืองเลย มามาดูลูกนี้ครับผมสวัสดี เอฟ ซีทุกคนนะครับผม
โลเท่าไหร่นะคะ
โลสองร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อโอเค
วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มาอัปเดตร้านทุเรียนร้านเฮียรักเกมมาปังทุเรียนหมอนทองนะครับผม รามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกนะครับวันนะ สแกนจ่ายได้เลยนะครับ
เท่าไหร่นะคะ
แปดหนึ่งสองค่ะ
แปดหนึ่งสอง
วันนี้ราคาขายกิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาทนะครับผม เป็นหมอนทองนะครับผม
เรียบร้อยนะคะ
ของระยองนะครับผม ภูสวยๆเลยเนื้อตามสั่งเลยนะครับ ว้านนะ
ไม่ได้ค่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่อยู่ไปอยุธยาวันพฤหัสก็ไปอยุธยาลองหาเจ๊แอมดูนะ จ้าจ้า
อือหื อ เหลืองครับ เหลืองอลามงามแท้ พวกนะ บอก บอกแบบโดยธรรมชาติหนึ่งนาที
อันนี้ครับพี่
นี่มาดูเนื้อเลยนะครับมาครับ ลูกนี้กรอบนอกนุ่มในนะครับเนี่ย
อ่า
อันนี้นิ่มไปหรือเปล่า
เขาแข็งไหมครับ
เอานี้ก็ได้ค่ะ
แข็ง
โอเค สองโลครึ่ง
สองโลครึ่งเจ็ดร้อยบาทจ้า
อ่ะ
มา ว้า นุ่มในนิดๆ
เจ็ดร้อยถ้วนนะคะ
สี่ภู
เอาเอาเอานี่อย่างเดียว
ก็ ปอกง่ายครับ มาดูวิธีการปอกทุเรียนแบบง่ายๆของเฮียรักนะครับ โคตรอ่ะ เยี่ยมเลยครับ มี มีเยอะครับวันนี้มาเลยทุกคน
สองร้อยแปดสิบป้า
มาเลยเนี่ยสวยๆเลยนะครับ
มีน้ำสับ
มาดูคิวนี้ต่อไปนะครับเป็นกรอบนอกนุ่มในเหมือนกันนะครับเนี่ย
ลองกดเลยพี่
น่าจะมีซื้อ
เดี๋ยวลูกค้าดูดูเนื้อก่อนได้นะครับผมเนี่ยทรงแบบ สวยๆเลย
เออสุกไปก่อน
<coughs> นิ่มไปแข็ง
เพราะว่าบ้านพี่กินช้าด้วยไงกว่าจะหมด
นิ่ม นิ่มไปแข็งไปบอกได้เลยว้าว สวยๆเลย วันนี้มี
น่าจะ
มีให้เลือกเยอะนะครับทุกคน
ลองแตะดูก่อน
ต้องเอาให้ถูกใจลูกค้านะครับ <coughs> ลูกค้าชอบแบบไหนนะเนี่ย
เอออันนี้ดีกว่า
สี่โลครึ่ง
นี่ไง
สี่โลครึ่งหนึ่งพันสองร้อยหกสิบบาทค่ะ
นี่เห็นไหม
พันสองหกสิบ
ครับ มาแล้ว
ช่วงนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆเหรอ
ช่วงนี้ <coughs> ลูกค้าเรียกร้องมาครับ
จัดมาหลาย
ลูกค้าบอกอยากได้ลูก
ใหญ่ๆ
ใหญ่ๆสวยๆ
ไม่ต้องไม่ต้องสองลูกสามลูกนะ
มาเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะผมกับ ร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกตลาดพารากอนนะทุกคนนี่ เหลืองๆเลย
สะกด
ชอบดู
หนึ่งสองหกศูนย์นะตัวเอง
ใช่ครับ
ไปแล้วนะคะ
เรียบร้อย ชึบ แล้ว อ๋อ หาผู้เต็มเลย สวัสดีครับ
เราวีดับครับผม
สวัสดีครับ
พ่อค้าใส่สูตรว่าคน
ไปสูตร
ยูทูบใส่สูตร
แมนครับเนี่ยฮ้อน
ผู้หมอลำนี่สิเจ้าผมมีคนสนับสนุนละซื้อให้เนี่ย
ฮ้อน
แม่ค้าใส่สูตรไทย
ใส่ใส่ มันมันสิฮ้อนหมดแล้ว
จะเปลี่ยนปูนี้ให้ไม่สวย
เสียเหรอ
ไม่มัน
นิ่มไป
มันนิ่มไป ภูใหญ่ๆเห็นไหมเฮียรักบอก ลูกลูกลูกค้าแกกินแบบ แบบกรอบนอกนุ่มในนิดนึง
เรียนร้อยน้ำบ่
ทุเรียนร้อยน้ำ ภูใหญ่ๆเหมือนเดิมครับ มาร้านเฮียรักไม่ผิดหวังครับทุกคน ผู้ใหญ่คือเอาใจแรกใจ ใจแรกใจไปเลย
ไปเลย
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใหญ่ก็คือมัน มันจะออกจะนิ่มไปนิดนึง มา เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนมาเลยทุกคน กับร้านทุเรียนร้านเฮียรักเจ๊มะปรางทุเรียนหมอนทองนะลูกนี้ก็สวยนะ
ขอบคุณครับ ที่ฝั่งนี้ไหมจ๊ะ
สุกพอดีทานมา มาดูเนื้อฝั่งนี้นะลูกค้าบอกอยากได้สุกพอดีทานพร้อมทานครับ เดี๋ยวเฮียรักจัดให้มีถุงให้ลูกค้าจิ้มดูก่อนนะผมแตะเนื้อดูก่อนได้นะครับ ชอบนิ่มไปแข็งไปบอกได้เลยนะครับ
ได้ไหมครับ ได้นะ
ค่ะ กรีด
เห็นไหม
ไม่ต้องไอ้นั่นให้พี่นะไม่ต้องแกะ
กรีดไปพี่
ขีดไป
ไม่ต้องแกะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่
กรีดแล้วเอาไปเป็นชิ้นๆนะ
อ๋อครับ
ดูลูกก่อน นุ่มไปเปล่าพี่ลูกนี้
นุ่มไปไหมครับ
โอ้มันนิ่มไป
เหรอ
นิ่มไปไหมพี่
ไหนลองดู
แล้วแต่ลูกค้ากินนะครับ
เดี๋ยว
มาเดี๋ยวเฮียรัก <coughs> เพาะให้ใหม่นะครับ มีเยอะครับมีเยอะวันนี้ เพิ่งเปิดร้านประเดิมร้านนะครับ มาเลยลุงลูกลูกค้าอยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับมาเลยนะครับ เฮียรักจัดให้ภูสวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ เคาะไปเลือกไป ยาวๆ อืมไม่นี่ไปละสวยๆไปละ ภูงามด้วย ว้าว
ผู้ใดก่อน ดูนี่แหละมั้ง เอาเป็นชิ้นๆใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ใช่
ได้แหละ
ได้
จะแฉะ
สามโลครึ่ง
ค่ะ เท่าไหร่จ๊ะ
เก้าร้อยแปดสิบค่ะ
อ๋อนี่ลูกค้าให้ กรีดไปเป็นชิ้นแบบนี้ ไปเป็นลูก เนี่ยก็จะผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับ ไปแบบนี้ก็ได้ครับสบาย
ไปอย่างนี้
นี่อ๋อ งั้นกินง่ายๆ โอ้โห ได้ครับ สวยๆเหลืองๆเลย มาโลดมาโลด คิวนี้ลูกค้าสั่งไปแบบนี้
เอาเอา ก็ผักเสร็จค่ะ
พูดอ่ะ เนื้อสุกพอดีทาน พิกัดรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกตลาดธารกรนะครับผม กับร้านเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ เรียบร้อยไปครับ เช็คไปเอาครับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิป ไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไก่มีแต่ควัน
subscribe ด้วยนะครับ พูใหญ่ๆไปเลย เหลืองอุ้ยหุยครับพูดนะ สมใจ
หกร้อยพอดีจ้า
มามาดู ฉ่ำว้าวแน่นอนสแกนได้เลยครับ พูใหญ่ๆอ้วนๆครับวันนี้ อัปเดตอัปเดตนะครับ แต่ละพูนี่เนื้อเนื้อเป็นครีมไหมครับ พิกัด ร้านเฮียรักเจ๊มะปางนะครับผมรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบหกตลาดธารกรนะครับทุกคน แวะมาอุดหนุนได้เลยอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะผม สำหรับ <coughs> ต่างจังหวัดตจวนะผมมีส่งแล้วนะครับมีส่งแล้วนะครับ เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะครับ
โอเค เป็นอย่างที่พี่ว่าไหม
สองโลสอง
อืม ถ้าลูกใหญ่เปลือกหนาไส้ใหญ่
ลูกเล็กใช่ไหม อ๋อ
หกร้อยสิบหกจ้า
อ่าไลฟ์สดด้วยอ่า
ใช่ใช่ครับ <laughs> ถ่ายคลิปครับผม ลูกสวยๆต้องโชว์หน่อยสวยทุกลูกเลย
ค่ะลูกสวยๆต้องโชว์หน่อย เปลือกบางเชียบ
ครับสวยทุกลูกเลย ร้านเฮียรักเนี่ยดูดิว้าว
น่า
มาเลยแวะมาได้นะครับทุกคน
เก่งนะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย่ขายด้วย
ใช ใช่ครับ แผนกแผนกประชาสัมพันธ์นะครับ
เออ
ลูกนี้เป็นเนื้อแบบสุกพอดีทาน
อ่าดูซิภูที่สองอ่ะ
อ้วนอ่ะ เหลืองสดใส
รับรองลูกค้าไม่ผิดหวังบอก
นี่ใช่ครับ
เมื่อกี้สองโลสองนะคะ
ใช่ครับ
ครับ
มาเลยสำหรับส่งต่างจังหวัดนะครับผม มีส่งแล้วนะครับทุกคน อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่ถามหานะผมว่าร้านเฮียรักกับเจ๊มะปางมีส่งตจวไหม เริ่มมีส่งแล้วนะครับ เริ่มมีส่งตจวต่างจังหวัดแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ในที่แฟนเพจร้านเฮียรักเจ๊มะปางทุเรียนหมอนทองได้เลยนะครับ ทุกคน เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็บอกแม่ค้านะผมว่าจะเอาลูกประมาณไหนนะครับผม
เสียยี่สิบบาทไหมครับ
กี่กิโลนะครับผม
สิบบาทยี่สิบบาท
เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ